ใจแมนใจเจอย่ทรัพย์สกัยปัญญังอินเตอร์ไตสิจุ่มข่าวได้เมาคารังเสิงเกียวเลยซึกได้สองจุ่มปืนยื้อกันดิเฮ้มวันเก็ตผลนั่นอยู่ดีดับซึกเอสไอพีพีไลเอาก้นซึกอาเซียนซตอันมาเจ็บส่งเยียวยาตัวไว้ที่ห้องยาวันในอ๋อว่าเอาตีอยู่ก็ชิงกองเตียกนั่นเดียวฮะนะเตียกกองข่าวตีอยู่ก็กำลังเขาว่าเออข้าต้องไปมีดตีอยู่ก่อนในหัวหน้าเขาว่าในที่หัวหน้า มันเป็นห้างมันเป็นห้างไม่ใครพูดมิติอยู่ก็เลยวเขาว่าอ้ามมิติอยู่ได้มันไล่ตายตายเตยได้นันมิติอยู่ก็เจอกันอยู่ที่ป่าพวกงหนข้าวไหนก็ไม่คาลงอยู่ในลูกแทนผมก็ผมไว้ไมันนอนอ่ะนะข้าวก็พุชุ่มปีเขอหมักเสร็จก็ปล่อยมันก็มันรู้ว่าวปล่อยก็อ่ะละก็ช้ำหนึ่งก็จะปีนไว้หมกอื้อๆอย่างนั้นขนาดผู้จัดการนะความเมียขนาดนั้นมันกันอยู่ให้ขำอยู่ให้คำเอาตอนนั้นก็ไม่อันระยิบจัก ดังนั้นยิบจักรยี่พัวดังนั้นก็ผ่าผ่านเนื้อครัอันเป็นผ่นเนือ้อโัหมูแท่งแต่แบบเป็นฟวุกวันตับเทค่ะเราผ่าในห้องได้กับสี่ผ่าก็มา